Jayrun เมธาวินนะคะศิลปินชาวไทยผู้สร้างผลงานเพลงหลากหลายแนวนะคะโดยตั้งอยู่บนพื้นฐานของ HIPHOP และยังมีผลงานร่วมกับศิลปินชื่อดังมาแล้วมากมายนะคะจัดงานเปิดตัวนะคะ Jayrun Presents The 10 Album นะคะ Listening Party ที่ชวนแฟนๆนะคะมาร่วมเป็นหนึ่งในกลุ่มคนแรกนะคะที่ได้ฟังเพลงในอัลบั้มใหม่ The 10 by Jayrun นะคะภายใต้แนวคิดนะคะใครว่าอดีตแก้ไขไม่ได้ถ้าคุณย้อนเวลากลับไปเจอสิ่งที่คุณเคยทำพลาดคุณจะเลือกแก้ไขหรือจะทำเหมือนเดิมนะคะซึ่ง 85% ของเพลงในอัลบั้มนี้ได้รับแนวความคิดนะคะแล้วก็แรงบันดาลใจมาจากบทเพลงของ Jayrun เรื่องรักระหว่างเรานั่นเองค่ะ
เมื่อ 10 ปีที่แล้วผมได้ทำเพลงไว้เพลงหนึ่งนะครับ ชื่อเพลงเรื่องรักระหว่างเรา แล้วพอเวลาผ่านไป 10 ปี นะ เมื่อเวลาต้นปี 2024 เพลงนั้นก็ เกิดเป็นกระแสขึ้นมา มีคนฟังใน TikTok แล้วก็มีการแชร์ แล้วก็มีการเป็นไวรัลขึ้นมานะฮะ ผมก็เลยได้ไอเดียหนึ่งมาว่า เพลงบางเพลงต้องรอเวลาในการเข้าถึง ใครบางคนหรือคนบางกลุ่ม แล้วก็ยุคสมัย ไม่ใช่ว่าเพลงเพลงนั้นทำออกมานะยุคนั้นอาจจะแบบ เงียบหรืออาจจะยังไม่ดังก็ สุดท้ายมันก็ดังได้ใช่ไหมฮะ แล้ว จากนั้นผมก็เลย ได้ทำเวอร์ชันใหม่ออกมาเป็นเวอร์ชัน2024 ได้เอาเพลงเพลงนั้นมาทำก็ได้รับกระแสตอบรับที่ขึ้นเทรนด์ YouTube อันดับหนึ่งเช่นกัน ติดต่อกันเป็นเวลานาน ผมก็เลย กลับไปดูเพลงของตัวเองทั้งหมดที่มันยังไม่สมบูรณ์แบบ ที่เคยได้ปล่อยไปแล้วเมื่อ 10 ปีที่แล้วเป็นช่วงเดียวกันกับเพลงเรื่องรักระหว่างเรา แล้วก็จับ เพลงเหล่านั้นกลับมาทำรวมเป็นอัลบั้มใหม่ณยุคเวลานี้โดยใช้ จะเรียกว่าโดยใช้วิธีการ production ทั้งหมดก็คือเป็นเพลงเรื่องรักระหว่างเราโมเดลเลย แล้วก็ทำออกมาเป็นอัลบั้มนี้ขึ้นมา โดยรวบรวมเพลงทั้งหมดได้ทั้งหมด 19 track แล้วก็มีเพลงใหม่ที่ add เข้าไปด้วย 13 track ในแผ่นแรก แผ่นที่ 2 จะมี 12 track ปุ๊บ มี 2 แผ่น แต่อันนี้มาแผ่นเดียวก่อน แผ่นนี้ก็จะเป็นสีนี้ อีกแผ่นหนึ่งก็เป็นสีเขียว ก็คือทั้งหมดเป็น 25 track 25 track จะรวมด้วยเพลงประมาณ 18 track นอกนั้นจะมี intro มี outro มี interlude มี skit 3 track เพื่อร้อยเรียงเรื่องราวทั้งหมดให้เข้ารวมกันเป็นเรื่องราวของอดีต และปัจจุบันที่ผสม เพลงบางเพลงก็จะมีการ เล่าถึงเรื่อง เรื่องที่ต่อเนื่อง ใน 10 ปีนั้นเคยมีเรื่องราวเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้ว 10 ปีนี้มันก็มีเรื่องราวต่อเนื่อง ก็จะ add เข้าไป มันก็เปรียบเสมือนการ mix การผสมผสานเทคโนโลยีทั้งตอนนู้นตอนนี้ แล้วก็ มันก็เลยเกิดธีมคอนเซ็ปต์นี้ขึ้นมา เป็นเครื่อง CDJ รุ่นเก่า เป็น Walkman มีหูฟัง Marshall ที่เป็นสไตล์โบราณแล้วก็ relate กัน Turntable แม้กระทั่ง Winamp ก็นำมา Winamp ก็นำมาเป็น inspiration ในการ ทำ ปกของไวนิลก็คือทำออกมาพร้อมกันหมดเลย เป็นทั้ง streaming analog CD analog ไวนิล เลือกให้เหมาะสมกับยุคสมัยก็คือ ให้ยุคสมัยแล้วก็ไม่ผมคำนึงเรื่องงานก่อน คือ ให้เข้าที่สุดอย่างเช่นเพลงจะมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งใช่ไหมยกตัวอย่างชื่อเพลงจินตนาการ ผมก็จะโตมาในยุคของ R&B ผมก็จะเลือกเจสันเคลียร์ที่มาร้อยเรียงเรื่องราว ซึ่งเป็นเจสันเคลียร์ก็จะเติบโตมาในยุคนั้น แล้วก็เป็นเสียงเป็น R&B ไทยที่ผม นับถือและให้เกียรติ ก็ได้ดึง เข้ามาร่วมงานครับ แล้วก็มีถ้าเป็น track ใหม่ก็จะมี Lazy Loxy มีน้อง K6Y ที่เราเคยร่วมงานกันในเพลงที่ชื่อว่ากอดกัน แล้วก็ K6Y ก็ทำให้เพลงเพลงนี้ขึ้นเป็น 100 ล้านวิว ตอนนี้จะ 150 ล้านได้แล้วครับ ก็มีผมเข้าไป featuring ด้วย รอบนี้ก็เลย เฮ้ย มาทำให้กูเพลง100 ล้านกัน อะไรเงี้ยครับ ก็มันก็เหมือนกับการรีมิกซ์อีกรอบหนึ่งโดยใช้เสน่ห์ของเพลงเก่ากลับมา รวม ใหม่ แล้วก็ mix ใหม่ rearrange ใหม่ โอเคอัลบั้มนี้นะครับ หลังจาก listening party คืนนี้เสร็จแล้วเนี่ย เที่ยงคืน 1 นาที ปล่อยทุกแพลตฟอร์มเลยครับ ส่วนถ้าจะสนับสนุนนะครับ ก็อันนี้ก็สามารถ ซื้อได้ ตอนนี้ก็ Instagram ผมกลับมาเล่นแล้วนะครับ ก็คือ jayrunbae jayrunbae ครับผม